สวัสดีครับ วันนี้วัดที่สองพระธาตุเรืองรองนะครับ พระธาตุเรืองรอง ของจังหวัดศรีสะเกษอีกที่หนึ่งนะครับ สถานที่ วัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวจะเข้าพาไปดูภายในนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับดูภายนอกก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้าง นะครับ ปูนาค บ้านสร้างเรือวัดบ้านสร้างเรือ นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับวัดบ้านสร้างเรือ พระธาตุเรืองรอง นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ดูได้นะครับดูได้นะครับ วัวเทียมเกวียน นะครับที่ลาก อุโบสถนะครับพี่น้องที่ เป็นเพื่อนใน TikTok นะครับอยากจะมาเที่ยว พระธาตุเรืองรองนะครับอยู่ที่อำเภอเมือง ศรีสะเกษนะครับติดต่อสอบถาม นะครับได้ที่ศูนย์ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือศูนย์ท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษได้ นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับของจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ นี่ก็เป็นที่หนึ่งนะครับของ วัด นะครับของพระธาตุเรืองรองนะครับ ฝั่งนี้เป็น ทำบุญบูชาพ่อฤาษี นะครับ ขอประทานโทษประทานอภัยนะครับปู่ครับ เพื่อพี่น้องได้มาเที่ยวนะครับ อันนี้ พรจากหลวงพ่อร่มเย็น จงขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน ทุกข์จะ หนีหาย สุขสบาย จะเกิดมีโชคดีทุกท่านเถิดสาธุ นะครับ เนี่ย ร่มเย็นจริงๆนะครับร่มเย็น นะครับ ต้นแบบของจริงคนโบราณอาบน้ำ สำหรับพี่น้องนะครับไม่เคยมานะครับไม่เคยมาเที่ยว นะครับเป็นวัฒนธรรมของ พื้นเพของคนอีสาน นะครับ ปิดทองหลวงสมเด็จโต ครับ ผมมลังสีความสุขสวัสดีจงเกิดแด่ ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด ไปแล้วนึกกันนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ในทุกที นะครับ ขอพึ่งบุญบารมี ตีของดังๆหน่อย สาธุสาธุลูกหลานขอ สนับเสียงของดังๆหน่อย เอาสามครั้ง ดังสนั่นหวั่นไหว ตีของละเคาะละคัง ครับเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วม เนี่ย ก็เก่าโบราณโบราณ ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุให้ดังก้องกังวาน สาธุสาธุ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับยังไม่เคยมาเที่ยว นะครับ พระธาตุเรืองรอง ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านสร้างเรือ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับ นี่นี่ มาก็จะเป็นร่วมทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับ พระประจำวันเกิด อันนี้วันอังคารนะครับพระนอน ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุลูกหลานเกิดในวันอังคาร สาธุสาธุ สาธุ โอ้ย สาธุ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  สมัยโบราณโบราณนะครับ กระติบข้าวใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ นี่ วิถี ชีวิต ของคนภาคอีสานเมื่อก่อน นะครับ อีสาน นี่เป็นที่ของศักดิ์สิทธิ์สมัยโบราณโบราณนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่นับถือโปรดอย่าลบหลู่ นี้ชั้นที่สาม นะครับ ชั้นสาม นี้ชั้นนี้จะเป็นของเก่า นะครับ ของเก่า ที่ชาวบ้านได้เก็บไว้ นะครับ ชั้นสุดท้าย สวย
เฮ้ยสวยมากเลย
เป็นวิหาร ไปไปเที่ยว อย่าลืมกดติดตามชมนะครับ กดไลค์กดอะไรให้หน่อยนะครับ จะได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับ ในงานของ TikTok นะครับ